ที่ว่าสิซื้ออันนั้นอยู่อ่าซื้ออันน่ะกับข้าวกับน้ำมาให้ คันว่าน้องอยู่อยู่เฮือนน่ะก็คันเป็นเฟอก็สิซื้อให้นะ อ่าบ่คิดว่าเออคันว่าน้องเพิ่นสิ อ่าบ่สบายมื้อนี้ก็เลยคิดบ่ออกว่าสิกินหยังว่าซั่นอยู่ร้านก็ มันอันนั้นพี่น้องเอ้ย
เพอยามันพิษอันนั้น
เออ
อิหยังก็กระเทียมเนาะกระเทียมทอดแล้วก็
บ่บ่รู้จักเนาะหมอบ่
อันนั้น
แม่นๆๆเลย
สิหากินหยังหยังวะ
ก็เลยบ่ได้ซื้อ
แม่น เฮ้ย
บ่ได้ซื้อหยัง
บ่ฮู้แหล้วบอก
เนาะบ่ได้ซื้อหยังมาให้ก็เลยเอาเบิ่ง
ยานเด้
เบิ่งนี่แหละไผขับรถมาซั่น
มีอยู่ดองทางยาเพิ่นเมือแล้ว
โอ้เพิ่นมาส่ง อืม
มาหลายคนเติบเดี๋ยวยืมรถลุงแก้วมาเมื่อเช้า
โดย
อืม ล่มบ่ล่มข้างห้องน้ำ
โดย
เป็นวินติ โดยโดย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อ มื้อนี้วันนี้บ่จิตเองพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ที่ พี่พี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ที่ อันน่ะ คลินิกเนาะอ่าหรือว่าสุขศาลา อ่าบ้านโพนเดืออ่าพอดีว่ามื้อนี้ ทางบ่จิตเองก็ อ่าได้มาหาน้องดาวเพิ่นเนาะอ่าน้องดาวเพิ่นบอกว่าอยู่โรงหมอว่าซั่นนะนะพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีเลยแหล้วว่าซั่นอ่าเดี๋ยวสิ มาอัปเดตเบิ่งอ่าอาการเป็นจั่งใดอ่าสิได้เมื่อไวบ่หั้นนะ อ่าเดี๋ยวสิไปหาน้องเพิ่นเด้อ เอฟ ซี เด้อ อ่าโดยโดยไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปหาน้องเพิ่นเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
หาก็มาฮอดบ่
พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
อ่ะอ่าสบายด
โอ้ยสีบายดี
สบายดี
หาก็มาฮอดคือกันเนาะ
หากะฮอดคือกัน
อ๋อ
อืม แล้วเดี๋ยว ว่าสิเข้าไปหานั่นเพิ่นก่อนเนาะ
ไปเข้าไปพร้อมๆกันนี่นะสะ
อ่ะ สามีนะ จับกล้องให้ในอยเด้อเนาะ
พร้อมๆกันคิดว่าเจ้าบ่มาบ่มื้อนี้ข่อยว่าข่อยสิอวยเมื่อได้ข่อย
เพราะว่าตลาดลงตลาดเด้มื้อเช้านี่
อ๋อ
เดี๋ยว อันนี้ก็ข่อยมีเวียกอยู่ทางบ้านน้องๆเพิ่น
บ่
อ่าแล้วก็แวะมาหาทาง
น้องดาวก่อน
อ่าน้องดาวก่อนเนาะ
อืม
ให้เบิ่งนำกันก่อนโอ้ทางเป็นแท้เนาะ
เลย
เก็บเนาะนะเนี่ยนะนี่ ไปสไปเนาะ
ไปไปเข้าไปพร้อมๆกันนะไป
อ้าเนาะฮอดสงกรานต์แล้วแน่พี่น้องเอ้ยดอกคูณเนาะ
เริ่มเริ่มเริ่มห่อยเริ่มนั่นแล้วเนาะ
เริ่มแล้วอ่ะแม่น
เริ่มนุ่ง ไปดิ
เริ่มฮอดสงกรานต์แล้วคนสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
นั่นแหละคนบ่มีเมีย
เด้อแม่เด้อ
สบายดีเด้อ
ทิม
โดย
เป็นจังไดมาแต่หึงแล้ว
ไปพี่ได้ไปจิ
มาแต่เช้าบ่
ไปจิอยู่พี่ได้
เช้าแต่แต่เช้าคุณบ่เพิ่นมา เออ
อยู่ทาง
ว่าเป็นแต่วานนี่บ่
เป็นแต่มื้อซืน
แต่เมื่อคืนนี้
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเพิ่นว่าว่าโทรมาหา ไปลบบ่ลบห้องน้ำบ่ แม่ลงห้องน้ำเที่ยวนึง
อืม
เนาะมาแต่เช้าพุ่นดิ มาแต่เช้า
เดี๋ยวหมอเพิ่นมาเลยนะหมอเพิ่นได้บ่ยังบ่
ความดันตกแล้วก็เมื่อยพักผ่อนบ่เพียงพอ
โอ้
เนาะ
ไปจ้ะเอาเบิ่งเพิ่นก่อน
วัยรุ่นเนาะมันต้องไปเล่นแน่แม่นบ่
สบายดีเจ้า
ไปไปเนาะไปเบิ่งก่อนอยู่พุ่นบ่ห้อง
วัยรุ่นดิ
วัยรุ่นมันแบบนี้แหล้วเนาะเนาะยังบ่อยากหาไป
แน่โฉดเกลือหน้านี่วะ
เอาไปช่องของนี้เคยเอาน้องจ้อยมาห้องนี้วะ
เฮ้ยถ้าหาอยู่เลยตัวสุดท้ายนะตัวจริงอยู่พี่ว่ะ
บ่อยู่ห้องนี้บ่ซะ
เออน้องหลานเพิ่นของนี่บ่
สบายดีเด้อใกล้สิเบิดเลยเด้
สบายดี
ใกล้สิเบิดเลยเด้ใกล้แล้วยังอีกชั่วโมงนึง
มาแต่เช้าพุ่นบ่
โดยมาที่เช้า
เปิดใส่สโลมเบิดดิ
นั่งได้อยู่หรือว่า ยันเราเพิ่นอยากให้นั่ง
เจ๋งบ่
ก่อนก่อนท่านหมอท่านหมอโลก็ว่ายังครึ่งนึงเนาะว่ะ การลงไปมันก็บ่หลายว่ะ
จะได้ได้ก็อาการ
เป็นรายการ
เมื่อยวินหัวเพิ่นว่ามาปวดตอนทรงรถแห้ง
สมรุติ
โดย
ท่านในพ่อเดือนใช่ไหมจ๊ะไปใส่น้ำเกลือมันฮอดบ่เดือนยังบ่
ซื้อนั่นก็มันเป็นวินเสียเมื่อมาใส่มาใส่ยาในวันเดือนมันก็หมด
ใส่บ่น้ำเกลือกัน
บ่ได้ใส่เพิ่นซักยาให้สี่เข็ม
อืม
เมื่อแล้วก็ยังคือเก่า
ว่ามือไอ้พามายังทันได้ฮอดเดือนเนี่ย
บ่ฮอดนะ
ยังบ่ฮอดเนาะ
ยังบ่ฮอด
ทิศปลาย
มาแต่เช้าติ เออเนาะ
ผมไงแต่เนาะ ผมไงเนาะก็มาแต่เช้าเลยผม
กินข้าวได้
กิน
เฮ็ดได้บ่เชียงหน้า
อยู่ห้างอยู่มันหาบ่มีบ่มีประเภทพวกเขามีแต่เฟอ
เอาเบิด
เฟอบ่ได้กินข้าว
เขาเบิด
แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเลย
นะ
ยังนะเฮาเนาะ
ยังไหนผู้ช่วยเพิ่นก็ว่าเอาใบตองหยัง
เอาไปตองยังบ่มาที่ว่าถาเพิ่นมันนานมาโดดเลยมาก่อนใจฮอด
นะ
เออตอกมาเตรียมเฮ็ดบุญเฮือนน้องไม้บ่
แม่
แม่น่ะ
ตองมาไว้ห่อข้าวต้มมันยังนั่นเลยนะ บ่มาจากเกลือลงมา
ใกล้เนาะมื้ออื่นเนาะ
มือสามคำบ่
อือฮึ
วันเสาร์เนาะ
เสาร์มื้อเนาะ
แม่นแล้วมื้อนี้มา
มื้อมันชุก
มื้อมันจุก
มื้อมันเช้าในห้องข้าวต้ม
ไปบุญมันชุกเนาะ
มันทิศน่ะเป็นตั้งของบุญ
เออเรื่องวันเสาร์
แม่
มาขายน้ำปั่นก่อนซะ
เอามาขายด้วยน้ำปั่นจ้ะ
ขายเลยแหละ
คือสิขายดีคักเนาะ มีคนขายอยู่ว่าบ้านไม่เท่าเนาะ
มีบ่ทาง
นี่ก็อยู่มาอยู่ทางอยู่บ่อนเนาะ
ลองต้องลอง
ลองเบิ่ง
ต้องลองเบิ่งออกจากออกหากินไก่แก้วนี่แน่บ่หากินแต่แก้วเลยเนาะ
ไปเลย
จะง่วงเด้อคืน
สิบเอ็ดโมง
สิบสอง
สิบสองโมง
จักจะโมงว่าเขามา
ผมได้ยินว่าเสียงรถไฟสตาร์ท
บอกตอนข่อยลูกชอดเมื่อเขามาเอิ้นน้ำเพื่อนเมื่อคืนนี่ อันนั้นอยู่ อันยังเห็นรถเจ้าอยู่หนังบ่ได้เบิ่งหมู่
งานนะ
งาน
บุญเจก
บุญเจก
บุญแจกก็คือบุญใหญ่ในบ้านโคกอะ
โอ้มันใหญ่เนาะ
คนได้จนจีกันยางอะ
มันฮ้อนแน่เนาะ
แม่น
อากาศมันฮ้อน
คนฮ้อนน้ำเนย
ฮ้อนชับเนาะน้องดาว
โดยฮ้อน
มีพัดลม
มี
พัดลมเพิ่นก็บ่มีให้เนาะ
เมื่อตะกี้ก็อยู่ห้องนั้นเพิ่นคนบ่สบายมาเพิ่นเอามา
เป็นไงนะเนาะ
เป็นใหญ่แล้ว
ยืมพัดลมของนั่นมาใช้เป็นหยัง
พัดลมมันติดกับผาเลย
โอ้
ยืมบ่ได้แล้ว มีคนหาก็เฮ็ดได้นี่
มันก็เห็นไหมเด้อ
อันนี้เพิ่นหากะก็ออกนี่เนาะ
แม่น
แต่เพิ่นบ่ให้
ลองดับ
ยังบ่ทันได้ติดยังนะ
บ่ให้เพิ่นยังบ่ให้นอนคืนได้นี่เนาะเพิ่นบ่บ่ได้ให้นอนคืนเนาะนี่เนาะ
เพิ่นบ่ได้ให้นอนบ่
หมอมาสลมมาแล้วก็เมื่อได้
เออ
สรุปบ่ได้บ่ได้เพิ่นบ่ให้นอนเนาะ
เออเนาะ ก็คือว่า เป็นแท้เนาะเป็นจังมื้อแล้วก็
ถามที่เมื่อ
อาการมันก่อนสิเป็นเป็นอะไร
เป็นวิน
เป็นวินบ่
โดย
ทางพุ่นอันจับฐานเนี่ยไปเอาอันรถจักร มาไว้ทางนี้ก่อนจะจอดริมทางก่อน
ไปสู่เมื่อบ่
จอดทางมวน
เราคอคอยก็เราไว้ก่อน
เมื่อถ่ายคลิปไปที่ออกไป
ว่าแต่ใกล้คิดไปบ่เห็นรถจักรบ่เห็นแน่เนาะ
ออกไปแล้วเนาะ
ไปเลยนะ
อันนี้ก็บ่ได้นัดกับเว้าเวียงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่มาพ่อกันอยู่เนาะ
แม่คือตั้งตั้งใจมามาหาน้องเพิ่นได้แหละ
มันเยี่ยมน้องเพิ่น
แม่ที่ว่าสิชื่ออันนั้นอยู่อ่าชื่ออันน่ะกับข้าวกับน้ำมาให้ คันว่าน้องอยู่ อยู่เพื่อนนั่นก็คำเป็นเฟอร์ก็สิซื้อให้นะ
โดย
อ่าบ่คิดว่าเออคันว่าน้องเพิ่นสิ อ่าบ่สบายมื้อนี้ก็เลยคิดบ่ว่าสิกินหยังบ่ซั่นอยู่ฮ้านก็ มันอันนั้นพี่น้องเอ้ย
เพอยามันพิษอันนั้น
เออ
หยังก็กระเทียมเนาะกระเทียมทอดแล้วก็
แล้วบอกเราก็บ่จักเนาะ
อันนั้น
แม่นแม่นแม่น
หมอบ่สิหากินหยังอิหยังวะ
เลย ก็เลยบ่ได้ซื้อ
แม่น เฮ้ย
บ่ได้ซื้อหยังเนาะบ่ได้ซื้อ
บ่ฮู้แล้วบอก
ย้านเด้
หยังมาให้ก็เลยเอาเบิ่ง เบิ่งนี่แหละแต่ว่าจ่ายไปแล้วบ่นี่
ฉะนั้น
หมดสี่แสนแปด
บ่สี่แสนแปด
สักยาในวันค่ายทหารมาก็หมด สี่แสนแปดคือกัน
อืม เบิดสี่แสนนี่คือจ่ายไปแล้ว
โดย
บัดนี้ก็คือสิได้เมื่อบัดนี้ก็ว่าสิลงเบิดเมื่อเลย
โดย
หลายทั้งกิโลสี่แสนแปดนี่เนาะ
เพิ่นวางยาให้กินอีกแล้ว
เออ
โอ้แสดงว่าชา
วะ
ยังวางยา
กิโลหมด
อืม ยานี่บ่ยาเพิ่น
ยาวางให้
เพิ่นวางให้เรียบร้อยแล้วยาเด้อ
โดย
กินอยู่บ่ซั่นแต่เก่า
ยาดีวิน
ตัวนี้ยาดีวินเนาะ
โดย
กินได้เนาะเพิ่นให้กินเบิดได้นี่เนาะ
โดย
เช้าหนึ่ง เที่ยงหนึ่งแลงหนึ่งได้นี่คือกันนี่ โอ้มื้อละสาม มื้อละสามเม็ดเนาะ
โดย
อืมอย่างละหนึ่งแม่นบ่มื้อละสามบ่แม่นเด้เนาะ
หกแล้ว
เออหกเด้เนาะเออ
หกแล้ว
หกแล้วเวลา
เออ
สามเทื่ออีกเนาะ
คันว่าบ่จิตเว้านี่เนาะ หก
เช้าแลงเที่ยงบ่
โอ้ตอนแลงอีก
อ้าวหกแล้ว
แม่นบ่หก
แม่นแหละสามอย่างมันเก้าเก้า
บ่แม่นเก้าบ่ อ่าเก้าได้เนาะ
จากสองอ่ะสามบ่
เอาสามได้เช้าได้เช้าเที่ยง
แม่นแม่นแม่น
หมอ
แลง
เก้าเก้า
หมออัน
บาทละสาม
แม่นเก้าแล้ว
หมอผู้ใดอันว่าซักไปเมื่อซักอยู่เฮือนว่าสี่เข็มหมอเจ้าได
ซักในค่ายทหาร
หมอหมอตัวใดหมอทหาร
อืม
หมอตัวใด
โอ้ย
หมอตัวใดเนาะบ่เวียงว่า
ผู้เมื่อคายอันนั่นบ่ผู้เมื่อคายซีนนั่นบ่
บ่แม่นนะ
บ่แม่นบ่
บ่
ผู้ชายบ่หรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงแม่นแหละ
เนาะ
แม่นแหละ
หมอค่ายทหารมีแต่ผู้เดียวนั่นแหละ
เอ่อ
พระเอกบ่
อืม
อ่าแม่นเลย
อ่าแม่นผู้เมื่อขายซีน
แม่นผมเราบ่เห็นเด้ เราบ่จักว่าหมอนั้นเอาชิ้นมาให้นะ
อืม
ก็เลยเราบ่จัก
เดี๋ยวมื้อแลงมื้อแลงนี่สิเมื่อนอนเรือนพี่น้องอยู่บ้านโพนหรือว่าสิเมื่อนอนอยู่เรือนตัวเอง
มานอนเรือนตัวเอง
เอา
อยู่โพนสว่างนี่แหละ
เออ ไหวบ่ได้อยู่บ่ดูผู้เดียว
นอนได้อยู่
เออ ยันว่าเนาะ เป็นเวียน
ข่อยอยากชั่งน้ำหนักไว้จับให้ข่อยหน่อย
อ่า โดยโดย
เอาจุ
เนาะพี่น้องเอ้ย
ได้บ่
เอาเนาะ เดี๋ยวเอา
ไป
หายไวๆเนาะ
โดย
เอาไวๆ
เอาแล้วบัดนี้
อืม
เพิ่น
สั่งก่อนนะ
เพิ่นนะว่าให้อันเบิดตัวนี้แหละคือว่าบ่ได้ใช้ยาที่หยังอีกบ่
บ่
ไป
เออ
ใส่แต่เช้าผู้ละสองเข็ม
ถ่ายอยู่ข้างนอกเลย
คือว่าหมดตัวนี้ถอดเลยมือได้
มาได้
อืม
โดย
อันนี้เพิ่นใส่ถุงเดียวเนาะน้องแม่นบ่
ตรงเดียวตรงใหญ่เนาะ
ถุงเดียว
พันพุ่นได้นี่บ่พันพุ่นได้
แม่น
เอาใส่มื้อนั้นห้าร้อยเนาะ เอาใส่อยู่มื้อนั้นห้าร้อย
ไผ
น้องว่าสี่แสนบ่
เออ ไผขับรถมาซั่น
มีอยู่ดองทางยาเพิ่นเมื่อแล้ว
โอ้เพิ่นมาส่ง
โดย
อืม
ทีนี้มา
มาหลายคนเติบจังว่ายืมรถลุงแก้วมาเมื่อเช้า
โดย
อืม ล่มบ่ล่มข้างห้องน้ำ
โดย
เป็นวินติ
โอ้
อาบน้ำบ่คือว่านั่นแหละ
สำคัญไหมเป็นวิน
เข้าไปถ่ายเบา
อืม
เชื่อไปทายเบาแล้วล่ม
อืม
สำคัญแล้วเป็นวินเนาะแต่ไปมันบ่ฮู้สึกแล้วอากาศมันมันวินลงแล้วได้
อืม
นี่คือการระวังอะไร
เฮ้ยเนาะ
เมื่อยแห้งก็มีแต่เพิ่นสิเปิดตัวนั้นได้ใส่เนาะ
ใช่
ตัวนั้นได้ตั้งเทะเลนะ
โอ้บ่ได้ง่ายนะ
หกสี่เลยติ
เนาะ
อ่าเครื่องช่วยหายใจ
โอ้ถ้าเมื่อยแห้งเพิ่นเอาตัวนั้นเปิดใช้
อืม
คอยบ่อยากเลย
เอาเห็นเจ้าเห็นว่าป่านินอยู่ในอ่างน่ะเพิ่นยังเอาตัวนั้นนั่นเปิด
เอาตัวนั้นใส่รถเนาะ
อย่างนั้นนั่นเด้
อ่า
ใช่ชิโร่มันบ่
บ่ถึงขั้นนั้นแล้วว่าเนาะน้องเรา
อ๋อว่าไว้ให้คนเป็นวินเป็นอย่างบ่จิตได้ร่มนี่มาเกือบเมื่อยนี่เพิ่นช่วยเนาะ
แม่นช่วยได้
เพิ่น เพิ่นเพิ่นใส่รถดอกติ
ใช่โลดได้เพิ่นเบิ่งอาการความดันเจ้ามัน
แม่น
มันเกือบมันขึ้นมาเจ้าบ่ฮู้โตได้
แม่นแล้ว
เป็นแนวนั้นเนาะ
การชงเพิ่นยังเว้าอยู่
ชง
เบิ่งแลอ่ารักษาสุขภาพเจ้าของน้ำน้องเอ้ยเนาะอ่า
แม่นแล้ว
อ่าพักผ่อนให้มันเพียงพอแน่เนาะ คือว่าแล้วเฮาบ่ดูแลเฮาเองไผสิดูแลหั้นนะ
มันต้อง
อ่า
รักษาตัวเองเนาะ
แม่นๆคือทางทีมงานหรือว่าทางจุอ้ายก็เออได้แต่บอกได้แต่ว่าคือกันว่ามันมันหนึ่งมาต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของนำแน่หั้นนะ
แม่นแม่น
อืม
คือแบบนี้แหละเนาะมาบัดบ่เห็นบัดยาชาไปอยู่ห้องหมอหันได้เด้เนาะบ่ได้เห็นได้เวียกเนาะ
อืม <laughs> โย
นี่แหละ
มันก็เบิดมันมันก็เสียเสียหลายแนวหั่นแหละอ่าเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินทั้งคำ
แม่น
แต่ว่าน้องเพิ่นก็บ่อยากให้เป็นดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า แต่ว่าก็
ย้อนย้อนแบบนั้นอาจจะเป็นห่วงกันนะ ให้รักษาสุขภาพตัวเอง
ว่าพักผ่อนบ่เพียงพอว่าซั่นเนาะ อ่า ไป อาการของน้องเพิ่น
เช้าแล้วบาด
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาการบ่ได้วินบ่
วินอยู่
เอ่อเมื่อยเมื่อยอยู่สิเมื่อยเมื่อย
ใครใครไปเช้านี้ไหมบ่
มื้อเช้านี้หนักเลยบ่มื้อเช้า
โดยวินให้ครับ
เออ
โอ้ใจน้ำยามันคอยใครไปเรื่อยเนาะ
อืม
ใครใครบ้านนี้โอ้
อืม
คอยไปเรื่อย
แรงก็นอนพักผ่อนเต็มอิ่มเลย
แต่ว่า
นอนกับแห้ง
อืม แต่ว่าคืออันนี้หึงเติบแล้วอันนี้เนาะเพื่อสิเบิดนี่ ยังหึงอยู่
ประมาณ
ประมาณชั่วโมงหนึง
เออ
เดี๋ยวสองหมดแล้ว
ฮะ
เจ็ดชั่ว
เพิ่นเข้ามาเบิ่งเจ็ดเทื่อแล้วหมอน
สามสี่เทื่อเพิ่นลงสวรรค์
อืม
โอ้เอาไผไผสิถอนให้บัดนั้น
ลงมาใช้อีกทีนี่คือทางหมอเป็นอย่าง
กลับไปได้
ยิงเลย
เราเพิ่นยิงแล้วเพิ่นลงสวรรค์แล้ว
อ่า
หาพายที่เบิ่งอยู่บ่
เมื่อแต่ก็ทอดเอง
มาได้เองเอาเรื่องอย่างเป็น
โอ้เพิ่นบ่บ้าดอกต้องมีผู้ใดผู้หนึงอยู่นี่
มันก็ไม่แล้วเนาะ
มันมีสองคนผู้อยู่
เห็นดอกเดียวมาเบิ่งทอด
คำว่าดึงสโลมออกเองนี่มันมีผลเด้เนาะ คำว่าส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะแม่นบ่
มาบ่แม่นแล้วอยู่ขนาดอยู่น้ำเพิ่น
บ่มีดอกเพิ่นบ่ป้าดอกเฮามาฮอดพี่บ่แห้งเลย
อืม
บ่บ้าเรือเพิ่นบ่เจ้า
ไปเพิ่นต้องมีผู้เขาเวรผู้หนึง
คือคือชายเห็นอ่าเป็นเป็นบางบ่อนดอกอ่าเพิ่นเห็นครับถอดเอาเองนี่เพิ่นให้ได้
โอ้ย
ให้
กันแล้ว
เออให้
แม่แล้ว
เฮาดึงสลบออกเอง
มีต้องมี
ช็อกขึ้นมาไผสิอันน่ะรับผิดชอบเพิ่นสิเว้าแนวนี้แหละ
อ้าว
แม่นๆ
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
อันนี้คือกันแล้วโอ้บ่แม่นไผดอกคนสิไป
แต่แต่สมมุติว่าเฮาซักยาหรือว่าเฮาถอดสโลมแล้วเพิ่นยังบ่ได้ให้เฮาเมื่อโลดเนาะเพิ่นยังให้เฮาพักจัก
อืม
เอ้ย
สิบนาทีหรือว่า
แม่น
ยี่สิบนาทีเนาะจังให้ออก
เบิ่งบ่
แม่น
เบิ่งเบิ่งอาการนะ
มาเบิ่งอาการก่อนว่าแพ้ยาหรือบ่นะ
แม่นเบิ่ง แม่น
เออ
ถ้าแพ้ยามา
ว่าคือน้องเพิ่นบ่อยู่บ่แม่นแหละ บ่เชื่ออีกเนาะ อืมต้องมี
เออ แหละอ่าเซาไวๆ
อยู่ในโพนเห็นอยู่เพิ่นย่างกายไปแต่มาอยู่เก่ง
ต้องมีคนมาเข้าเวรเนาะ เบิ่ง
แต่ว่าอันนี้เพิ่นให้นอนบ่แบบว่าแบบว่า คนไข้มาแบบนี้นอนคืนพร้อมบ่หรือว่าชั่วคราว
เคยมีนอนคืนบ่อยู่นี่
นอนได้
เคยมีบ่
ได้เคยมีอยู่นอน
บ่
แม่
อ๋อเขามานอนอยู่นี่
อืม
ชวนเด้ไปกับผู้ช่วยเพิ่นก็เจ็บท้องก็มาแต่นาก็ได้พักอยู่นี่
ก็ อืม
ถ้าบ่เช้าแล้วไปต่อ
นอน อืม
อ๋อแบบว่าฉุกเฉินนะ
ฉุกเฉิน
เอานั่นแหละกรรมการบ่นั่นแหละ
ว่า
อืม
พักอยู่นี่คำว่านั่นแหละจังไป
บ่เช้าแล้วเพิ่นก็แนะนำไป
ก็โอเคอยู่ก็ใครกว่าบ้านเราอยู่บ้านเรามันมันเป็นบ้านบ้านเดียวเนาะ
ผู้ใดเช้า
อ่า
อันนี้มันหลายบ้านเนี่ยมารวม
แล้วก็
อ่า
กัน
หลายบ้านอยู่ได้อยู่นี่
เพิ่นก็เลยมีหมอประจำทุกมื้อเลยเนาะ
แม่น
บ้านเฮากับประจำคู่มือคือกันนะว่าสิ
ประจำอยู่บ่
แม่
อืมเจ้าเราบ่ได้ไปใกล้เนาะ
เนาะ
<laughs>
บ่ไปก็มีแหล้วเนาะว่า
เออ
มีเพิ่นตั้งชุกชลาขึ้นมาแต่มันต้องมี
สุขชราต้องมีแห
บ่
ประจำรถ
ล้ว
บ้านเราบ่ค่อยบ้านเรา <laughs> แต่
เจ้าบ่ค่อยไปเนาะ
อืม
แม่น
บ่ค่อยไป
อืม
บ่ค่อยไปแล้วก็บ่เห็นก็บ่ฮู้อีก
เฮ้ย เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งนำกันเป็นกำลังใจให้น้องดาวเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าหายไวๆเนาะ เออให้เช้าไวๆแหละ
มีแต่ให้เซาไวๆบัดนี้
อย่าไปเล่นดึกบัดนี้มันเป็นวัยรุ่นให้วัยรุ่นก็ลืมเอาลืมเอาเนาะ
อืม <laughs>
อ่าก็บ่แม่นแล้วแบบนี้ พักผ่อนแน่
หนึ่งมาเกม
เออตัวนี้
เกมนี่ก็สำคัญนะคำเจ้าดินลายเลย
แม่น
เห็นนะเจ้าปวดหัวปวดหยังไปพักผ่อนเพียงพอ
อ่า
เอาเบิ่งโทรศัพท์จน
เอาหมดแล้ว
ดึกจนดื่น มื้อนี้ก็ดึกมื้อนี้ก็ดึกเมื่อยแล้วบาดนี้เนาะ
เล่นเกม
เกมมัน
คิดเบิ่งค่อยไปนำเขาในวัยรุ่นเขาเนี่ยโอ้ยเล่นเกมอะไรคันเกมบ่จบบ่กินข้าวเลย
<laughs>
โอ้เกมแบบนี้ก็มีบ่วะ
หากหากเจ้าของอันน่ะสุขภาพแข็งแรงซื่อเนาะ
เออแม่น
เออ
เอาไปเฮ็ดอยู่แถวดงมะขามดงแฮ
เจ้าก็เล่นน้ำเขาบ่เกมเจ้าก็
โอ้เขาบ่เป็นแล้วบ่เป็นเกมแล้ว
<laughs>
มีแต่ฟังเพลงนั่นแหล้วเพลงติดก็ไปกินข้าวแล้วก่อน
เออ เนาะเอาเอาพี่น้อง เอฟ ซี
เพิ่นว่าโอ้เกมบ่จบนี่บ่กินข้าวแล้วว่ะ
นี่แหละเนาะ อืมวันนี้ก็มาหาทางน้องดาวเพิ่น อ่าพุ่นแหละฉันหักอ้ายยันบ่ได้ อยู่จนเฒ่าสโลมเบิดได้น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่ายันบ่ได้อยู่จนเฒ่าสโลมเบิด
แม่นแหละ อันนี้ก็ยัง
เพราะว่ามีมีเวียกไปต่อแน่
เวียกยังยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่บ่าวเวียง
ยังไม่ได้กินข้าวเอาทางหมด
เนาะโอ้ย
สองคนบ่ได้ยังบ่ทันกินข้าวเลยนี่
ไปกินข้าวแล้ว
ข้อยว่าสิสั่งมาอ่าเว้านำอันนั้นเพิ่นอยู่แต่ว่ามันบ่มีข้าว ก็เลยอย่าดอกว่า เพิ่นคือสิกินนี่แหละว่าซั่น เฮ็ดคือเวียกหลายนี่บ่ได้กินข้าวเนาะ
น้องจ้อยหามาอยู่นะเฮายังบ่อยากเนาะ
ยังบ่
เอ
ตอนน่ะ
อยาก
อ
เฮาหามาอยู่ยังบ่อยาก จะปิ้งชิ้นมาเลยยังบ่อยากก็เลย บ่ได้กินบัดนี้มันเริ่มอยากๆแน่แล้วบัดนี้
เออ
โอ้มันก็บ่ายเนาะ
เนาะ อ่าบ่ายโมงน่ะ
มัน
ก็เริ่มมันท้องก็เริ่มกอกๆแก๊กๆไปแล้ว
ท้องลมห้องจอกๆแจ๊กๆเลยติ
อ่า
เออ แล้วซั่น
ดีแล้วเขาเอาใบตองยังเขาก็มาให้กินถ่าเขาแหละบัด
อืม
กินข้าวกันยังไง
อืมอืม
มียัง
ยังก็ไปตองยังก็
ใบตอง
ตองมาห่อข้าวต้มเด้
กล้วยนี่แล้วห่อ
เกียมได้เกียมเมื่อใดห่อ
เตรียมมาได้
เอามาไว้มื้อนี้มื้ออื่นมื้อ
วันเสาร์
มื้อฮื้อห่อ
มื้อวันเสาร์เนาะมื้อฮือมันแหละ
มื้อวันอาทิตย์แม่นบ่
วันอาทิตย์ก็
เพิ่นห่อข้าวต้มก่อนบ่คืออัน
โอ้ห่อข้าวต้มก่อนได้
ต้องห่อข้าวต้มก่อนให้เนาะบ่เวียงเจ้าก็ได้
บ่แล้วห่อก่อนจากมื้อหั้นนะมื้อหนึ่งบ่
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
มื้อเฮาปลุกตุ๊บเนาะ
แม่นมื้อนั้นละมื้อพวกตู้แล้วห่อข้าวต้ม
แม่น
มื้อเฮาปลุกตุ๊บห่อก่อนมื้อหนึ่ง
อืม
แต่มื้อวันมื้อวันเสาร์เนาะมื้อวันอาทิตย์น่ะมื้อตัก
อืม
แม่นมื้อตั้ง ชุมก็มันชุมเองคนน่ะ
อืม
หลายผู้ใหญ่เพิ่นก็ออกมา
มาซุ่มบ่
แม่น
หลายคนอยู่เนาะ
หลายคนอยู่ โอ้เต็กๆได้บ่ดี
เฮ้ยน้องๆเอ้ย
มายังก็โอ้
และเช้าไวๆซั่น
หลายอยู่
ให้นั่นได้เนาะจังได๋บ่ได้ดินบุญเฮือนนี่ได้เนาะเฮือนน้องไม้นี่
แม่แหละ บุญเป็นหยังแล้วเห็นน้องหมายเนาะคันเช้าและบาท
เออ มีหยังเด้เนาะอยู่บ้านเพิ่นเนาะคือบ้านเฮาอยู่บ่บุญแจกหาญาติพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ย
คือก็บ่คืออยู่ดอกแต่มันก็แตกต่างแน่นอนนึงหั้นแหละเนาะ
คือบ่คือติ
บ่คือได้
มันก็มีความแตกต่างกันอยู่
มีความแตกต่างอยู่
เพราะว่า มัน มันบ่คือกันเนาะมันก็มีอยู่คล้ายกันในเล็กน้อยบางอย่างนะ
อืม
แม่น
คนนี่ก็หลายอยู่แล้วว่าเนาะ
หลายอยู่
เออ
ก็เริ่มเว้าแล้วเนาะลุงแก้วก็ว่าเริ่มหาเราคน
แม่น
เฮ้ย
พอน้องไม้แน่น้องไม้แน่ เริ่มหาเราหยังคนนำ
แล้วเฮ็ดบุญทำบุญที่บ่หลายเนาะ
กะว่าอยู่ผู้เดียวได้อยู่บ่มื้อแลงนี่
บ่ได้อยู่
เอ่อทั้งพี่น้องที่ว่ามานำเพิ่นสิให้อยู่บ่ล่ะ
ก็บ่รู้แหละเพิ่นออกมาจอบคืนแล้วเพิ่นก็ออกมา
เออ เห็นว่าเนาะอย่าเอ้ยบ่ได้เด้อยู่ผู้เดียวว่าซั่น
ให้เพิ่นนั่นแหละอยู่นำเนาะ
โอ้มีแต่เอาเพิ่นนั้นอยู่นำโลดมันสำบาย เอาดูแลเนาะบ่ไผสิไป
แค่นี้จังนั้นเนาะ
มันเพิ่นขายเจ้าขายอะไรก็ให้เพิ่นมื้อเนาะ
อืม อืม
ไปเวียนเพิ่นอันตอนนี้ให้เพิ่นอยู่นำโลดแหล้วออกมาให้อยู่ให้กินให้กินแล้ว
มันต้องแนวนั้นแหละ เป็นหยังคือว่าแนวนั้นเฮาบ่จักเนาะอ่าว่าเออมันเป็นแนวใด เดี๋ยวเป็นหั้นเป็นนี่มาคนเดียวบัดแฮ่งกระเต็กแล้วหั้นนะ
แม่นแล้ว
อ่าให้พี่น้องเพิ่นอยู่นำอ่าจั่งใด
แม่นคือเช้านี้น่ะมามันไปเลยไปทางดีดี
<laughs>
มาถามเขาบอกไปโรงหมอ
อืม
เป็นหยังบาดบาด
อ่าๆพี่น้องเอฟซี
ก็เลยบ่าวเวียงก็มาก็เลยโทรหาว่าเนี่ย โรงหมอจ้าหมอใช่บัดนี้ถ้าว่าสุขชลาเอออยู่ใกล้ๆนี่ว่ะ
ได้ใช่ เดี๋ยว พังพังเบิ่งเนาะอ่ามื้ออื่น มื้ออื่นนี่ ก็คือสิได้อยู่เรือนแหละเนาะบัดนี้เนาะ อืม เอาๆซั่นได้กินน้ำกินน้ำบ่
เอออาการสุขภาพยังบ่ค่อยดีก็ เอาบ่พาไปทางไหน
เออๆอยู่เรือนนั่นแหละอยู่เรือนนั่นแหละ
อืม
บ่ไปไสก็อย่า
เพื่อนอยู่ชานแหละ
อืม
พาไปเล่นไปหัวเอาสุขภาพร่างกายเจ้าของยังบ่แข็งแรง
แม่นนะ
แดดๆแบบนี้แฮ่งคักติ
โอ้ยามร้อนจ้ะ
อืม
ความดันมันมักขึ้นแหน่เห็นบ่ลุงแก้วเราอยู่ย่างเนี่ยเนาะมันช่วงเราร้อนเนาะ
แม่น แม่น แม่นนะ
ความดันสูงๆเรานี่ก็คือกันได้ลุงแก้ว
ความดันเนาะ
แต่เจ้าคือว่าผู้เฒ่านี่คือข่อยโทรใช่นะคือว่ามันยังเป็นเลือดหวานเลือดหยังบ่คือว่านั่นแหละ
ขาดธาตุหวานอิหยังขาด
ขาดธาตุหวานบ่
ขาด
ขาดธาตุหวานบ่
ขาดน้ำตาลบ่
ขาดน้ำตาล
ข่อยฟังบ่คักข่อยคิดว่าเจ้าเป็นโรคเบาหวาน
บ่แห้งแล้วติ
เอาแล้วอ่ะมีว่าจางพุดคนจ่อยเป็นโรคเบาหวานนี่วะ
มี
มีบ่
เบาหวานแห้ง
บ่
แม่นๆ
เออ
เบาหวานแห้งมีมี
โอเค
ว้าว
ขาคือกันแล้ว
หมอเพิ่นว่าเป็นโรคเบาหวานนี่จางพุดเอ้ยว่าตอนข่อยโทรใจก็ฟังบ่คักเด้
ตายเดี๋ยวแฮ่งตกใจเด้อเนาะ
ยังบ่ได้ลงคลิปอยู่ได้นี่
แฮ่งตกใจ
ยังบ่ได้ลงคลิปอยู่มันบ่มีสัญญาณอยู่หั่นนั่งอยู่จนเมื่อยยัง
เออ
เฮ็ดหยังบ่ได้อยู่เลย
อืมๆ
ถ่ายคลิปเลยเลยนั่นนี่อ่อนครับ
ผู้ใดซะเดี๋ยวทางอ้ายเองเดี๋ยวสิเอาของไปให้ทางช่างแก้วก่อนเนาะ
โดย
ผู้ใดซั่นมามื้อนี้ก็ มามาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
เด้อนะเฮานั่งนี่ก็ใกล้สิเบิดแต่จังน้อยน้องเพิ่นก็เมื่อเด้
อ่า เออผู้ใดเดี๋ยวค่อยไปหาช่างแก้วก่อน
เลย
หน่อย
เลย
มีแต่ว่า อ่าจั่งใดจั่งว่ากันอีกเทื่อเนาะ
แม่นๆ
อ่า เด้อน้องเด้อ
โดย
เซาไวๆอ่าที่มื้ออื่นว่าว่าสิเข้ามาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
อ่าสิเข้ามาหาน้องเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย อ่าสะดมเพิ่นอีกประมาณจัก ชั่วโมงปลายเนาะ
อ๋อดอก
อ๋อ
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เบิด
ฮอดบ่ ครึ่งชั่วโมง เออ
เอ้าเฮามาตอนเฮามามันเดยอยู่วัง
อ่า
สองร้อย สองร้อยขึ้นไป
อืม
เอานี่อันนี้ก็ยังอยู่ช่องลอยได้
มันลงแล้ว
ยัง
ลอย
มันลดแต่
ลอยไปเนาะลอยไปเนาะ
อืม
ลอยไปมัน
ลอยไป
ไปไปซะเนาะบ่าวเวียงเดี๋ยวค่อยไปมอบของให้กับอันน่ะช่างแก้ว
ลดลง เลยเลยเลยสบายดีเด้อ
อ่า อ่าสบายดีสบายดีเด้อน้องเด้อ
โดย
อ่าสบายดีสบายดีโดยโดย
สบายดี
ช่างพุทธสิไปนำบ่หรือว่า
อ่ะ
จะจะเมื่อก่อนบ่จะจะไปนำเราก่อนบ่
มือก่อนนะ มือนำกันนั่นแหละอย่า
ว่าเออข่อยจะไปกินเพลยังไงไปกินน้ำเพลน้ำข่อยบ่
โอ้ขอมือก่อนได้
เออ
บ่กินบ่เพล
บ่กินเพลแล้ว
อ้าวใจได้บัดนี้เนาะ
แต่ว่านั้นๆก็สิมือนำบ่บ่บ่ดี
บ่จิตบ่
ไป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 เมื่อนำก็ได้เนาะไปไปไปพี่น้องเอ้ย
โอเคจะข่อยจะไปกินเพลจังหน่อยข่อยแล่นน้ำกัน
ไปใส่ เอฟซี
เนาะ
ทุกๆท่านเนาะสิได้ขอตัวเอาของไปให้ช่างแก้วเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเรือนเวียกชาน
โอเคเนาะ
อ่าเดี๋ยวก็สิได้เมื่อเวียกต่อหั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะอ่ามีแต่ว่ามื้อแลงเฮ็ดจังได สิให้เพิ่นอยู่คนเดียวหรือว่าสิอยู่นำเพิ่นบ่
อยู่บ่เพิ่นสิอยู่บ่กดชะลมแล้วมีแต่เมื่อแหล้ว
บ่แบบอยู่เฮือนเพิ่นน่ะนะ
เออ
เออ
เพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นเลยเนาะ
แต่เพิ่นเว้าอยู่ว่าอยู่คนเดียวเฮาว่าโอ๊ยมันสิได้บ่วะ อ่าย้านเป็นหันเป็นนี่หั้นแหละ
อ้าวแล้ว
ล้ม
แล้วแต่ลูกว่าแล้วคันว่า โอ้ยให้แม่นี่ไปอยู่นำกับแม่ไปอยู่ลูก
มันก็บ่แล้วนะ
อยู่
เอ้ยคันว่าเพิ่นว่าให้อยู่คนเดียวก็แล้วแต่เพิ่นอยู่
มันแล้ว
อื
<laughs> เออ
อ
มันบ่แล้วก็
เนาะอ่าแต่ว่าน้องเพิ่นก็ว่าอยู่คนเดียวว่าซั่น
เออเพิ่นว่าแหละ
แต่ว่าในในความเป็นจริงก็ลองลองถามเพิ่นอีกลองถามเพิ่นเบิ่งอ่าให้แม่อยู่นำบ่หรือว่าจั่งใดก็จั่งว่ากันเนาะ
ปกติก็อยากให้อยู่น้ำพอแล้วอยู่ผู้เดียวเนาะ
<laughs>
จะเริ่มว่ามันเป็นวินอย่าง
เออ
อ่าเวลาทูเตะแล้วเนาะ
เฮงเว้าคักเด้อจังพุ่นเว้ย
โยเอาความจริงเราได้เนาะ
เออไปซะไปเนาะเอามีแต่ปรึกษากับลูกกับเต้าเด้อ
เออสบาย
โอเคโอเคอ่ะสบายดีสบายดีเนาะ
สบายดี
ขอกินเด้อทางน้อยทางเนี่ย
ไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเดี๋ยวสิได้เอาของไปให้ช่างแก้วเพิ่นก่อนเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีสบายดี